ทำบุญกับพระที่วินัยเสื่อมได้บุญไหม จากข่าวเกี่ยวกับพระภิกษุในแง่ที่ไม่ดีที่เราได้รับทราบจากสื่อโซเชียลต่างๆนั้น เราอาจสงสัยกันว่าถ้าเราทำบุญกับพระภิกษุแบบนี้แล้วจะได้บุญหรือ มาฟังคำตอบกันครับ จากพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาภาษาไทยหนึ่งเล่มที่สิบสี่ สุตตันตปิฎกมัชฌิมนิกายอุปริปันธาตหน้า สี่ร้อยสามสิบ ได้กล่าวไว้ถึงเรื่องบุญจากการให้สังฆทาน โดยในท่อนตอนท้ายกล่าวไว้ว่า อานนท์ ก็ในอนาคตกาล จักมีแต่เหล่าโคตรภูภิกษุ มีผ้ากาสาวพันคอ เป็นผู้ทุศีล มีธรรมเลวทราม ชนทั้งหลายจักถวายทานเจาะจงพระสงฆ์ได้ในภิกษุผู้ทุศีลเหล่านั้น แม้ในเวลานั้น เราก็ยังกล่าวทักษิณาที่ถวายในสงฆ์ว่า มีอานิสงส์นับไม่ได้ ประมาณไม่ได้ จากบทนี้เมื่อเอาไปเทียบกับบุคคลผู้รับทานที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ในพระสูตรในเจ็ดหัวข้อก่อนหน้านี้ สามารถสรุปได้ว่า แม้ว่าพระภิกษุนั้นจะมีวินัยเสื่อมมากๆแค่ไหน ขนาดเหลือสัญลักษณ์แห่งความเป็นพระ แค่ผ้าคล้องคอซึ่งเรียกว่าโคตรภูภิกษุนั้น เมื่อทำบุญในรูปแบบของสังฆทานนั้น จะได้ผลบุญมากกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้า สรุปว่า แม้ว่าพระจะวินัยเสื่อมแค่ไหน แต่ถ้าเราทำบุญในรูปแบบของสังฆทานกับพระภิกษุเหล่านั้น เราจะได้บุญมากกว่าทำบุญกับพระพุทธเจ้าทันที ดังนั้นในทุกวันนี้หรือในอนาคต ตราบใดที่ยังมีพระภิกษุในพระพุทธศาสนาอยู่ พระภิกษุไม่ว่าจะแย่แค่ไหน ก็ยังเป็นเนื้อนาบุญ ในการให้เรากอบโกยบุญอย่างมหาศาล ที่มีอานิสงส์มากกว่าการทำบุญกับพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ขอให้คุณเห็นคุณค่าของพระภิกษุสงฆ์ด้วยนะครับ มันเป็นประโยชน์กับตัวคุณเองครับ ผมพูดตามหลักฐานในพระไตรปิฎกนะครับ